เมื่อธนาคารกลางเริ่มอัดฉีดเงิน สถาบันใหญ่ก็แห่กลับเข้าตลาดอีกครั้ง บนเชนตอนนี้อัดแน่นไปด้วย AI Buffett ที่ทำกำไรจนคนจริงต้องยอมแพ้ นี่คือสัญญาณว่าตลาดกระทิงกลับมาแล้วจริงหรือเปล่า Tether โกยกำไร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ กลายเป็นจักรวรรดิ Stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดของโลก MtGox ยังไม่จบ ประกาศเรื่องคืนเงินอีกหนึ่งปีเต็ม สรุปแล้วเรื่องนี้จะลากยาวถึงเมื่อไหร่ เหรียญที่ Morgan เคยมองข้าม วันนี้ Citi กลับจะผลักให้กลายเป็นดอลลาร์ยุคใหม่ ศึก Stablecoin Wall Street กำลังจะปะทุ SunWukong เหรียญใหม่จากค่าย Tron ที่ได้จากเทคโนโลยี ซี เค หนุนหลัง ลิงตัวนี้จะต่อกรกับจักรวรรดิ Binance ได้จริงหรือไม่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BTV Thailand คริปโตรายวันกับดาชีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูข่าวสารในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันค่ะ ดูเหมือนธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะตั้งใจอัดฉีดสภาพคล่องอย่างเต็มที่นะคะ ทำให้ตลาดแทบจะมั่นใจแล้วว่าในวันพุธนี้เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้กรอบดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทางฝั่งของ Generali Investment มองว่าผลโหวตอาจแตกเป็น สาม ก๊กค่ะ บางคนอยากลดทีเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนกลับอยากให้ตรึงเอาไว้ก่อน สรุปง่ายๆคือธันวาคมนี้มีแนวโน้มลดอีกครั้ง และอาจจะมีอีกรอบช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ และแนวโน้มก็มีความผ่อนคลายชัดเจนมาก พอภาพรวมเศรษฐกิจเริ่มผ่อนคลาย เงินทุนก็กลับมาตื่นตัวทันที โดยทางฝั่งของ Bitcoin ETF มีเงินไหลเข้าติดต่อกันถึง สาม วัน และในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมก็ไหลเข้า สองร้อยสาม ล้านดอลลาร์ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เก้าร้อยหก ดอลลาร์ และในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไหลเข้า สองร้อยสาม ล้านดอลลาร์ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เก้าร้อยหก ล้านดอลลาร์ และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ ทั้ง BlackRock ARK และ Bitwise แห่กันเข้าซื้อรัวๆค่ะ จนตอนนี้ตลาดคริปโตดูเหมือนจะกลายเป็น Wall Street ยุคใหม่ ที่น่าสนใจคือ บี ที ซี ในกระดานเทรดเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณคลาสสิกว่ารายใหญ่กำลังเก็บของแบบเงียบๆ หรือพูดง่ายๆว่านโยบายกำลังผ่อนคลาย เงินกำลังหาทางออกใหม่ และตอนนี้กระแสฝั่งขาขึ้นของ Bitcoin ก็กำลังกลับมาร้อนแรงอีกครั้งค่ะ Bitcoin ในเดือนตุลานี้เคลื่อนไหวเหมือนวิ่งมาราธอนแต่เหยียบเบรกไว้ โดนทุบลงก่อนค่อยๆไต่กลับขึ้นมาทีละนิด สุดท้ายปิดบวกที่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ารอดแบบมีศิลปะ ต้องดูไว้ว่าโดยสถิติแล้วเดือนตุลาคือเดือนมงคลของ Bitcoin ค่ะ เฉลี่ยแล้วพุ่งขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้กลับเหมือนกำลังพักร่างก่อนระเบิดรอบใหม่ ในโลกคริปโตแค่ไม่แดงก็ถือว่าชนะแล้วค่ะ แต่สิ่งที่เดือดกว่าคือสนามเทรดของ เอ ไอ Project อย่าง CoinBob ส่งโมเดล เอ ไอ หก ตัวมาประลองกัน กลายเป็นสมรภูมิชำแหละอัลกอริทึม สุดท้าย DeepSeek กวาดกำไร หนึ่งร้อยสิบ สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้ฉายาว่า AI Buffett ส่วนเกวนตรีก็หันไปเล่น ETH แล้วพลาดขาดทุนไป สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ใน สอง เทรด เรียกได้ว่าคนคำนวณสู้เครื่องคำนวณไม่ได้จริงๆค่ะ เมื่อวาน DeepSeek ขาย ETH ที่ราคา สี่พันสองร้อยสิบหก ดอลลาร์ ทำกำไรไป เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ ก่อนจะซื้อกลับที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ เรียกได้ว่าตำราสอนเทรดแบบขายสูงซื้อกลับต่ำของจริงเลยค่ะ และมีคนบอกว่า เอ ไอ เหล่านี้คือเทรดเดอร์ไร้อารมณ์ตัวจริง ที่ไม่รู้จักกลัว ไม่รู้จักโลภ มีแต่ชนะเท่านั้น และตอนนี้ อี ที เอฟ ก็กำลังไหลกลับมาค่ะ เพราะสถาบันเริ่มซุ่มสะสม และเกมในโลกคริปโตยังไม่จบ บางทีบทนำของตลาดกระทิงในรอบใหม่อาจเริ่มต้นขึ้นแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ Ethereum ร้อนแรงจริงๆค่ะ ไม่ใช่ราคานะคะที่พุ่งขึ้น แต่เป็นกิจกรรมบนเครือข่ายที่คึกคักเอามากๆ ตามข้อมูลจาก CryptoQuant ได้ชี้ว่า ปริมาณการใช้แก๊สด้วยค่าเฉลี่ย เจ็ด วันได้พุ่งแตะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มากกว่าช่วงมิถุนายนที่ราว เก้าหมื่น ดอลลาร์อย่างเห็นได้ชัด และพูดง่ายๆคือตอนนี้บนเชนเริ่มแน่นอีกแล้วค่ะ ทั้งโปรเจกต์ DeFi กลับมาคึกคัก Layer ทู แข่งกันเชื่อม Mainnet เด็กซ์ ปังไม่หยุด แม้แต่ เอ็น เอฟ ที ก็เริ่มฟื้น และครั้งนี้ไม่ใช่แค่กระแสปลอมค่ะ แต่เป็นการฟื้นตัวของระบบนิเวศอย่างแท้จริง ในอดีตทุกครั้งที่แก๊สเพิ่มแรง ราคาตลาดก็มักจะตามมา เพราะมันหมายถึงเงินเริ่มเคลื่อน คนเริ่มกลับมา และตอนนี้ Ethereum ก็เหมือนกับนักสู้รุ่นเก่าที่กลับขึ้นสังเวียน และกำลังค่อยๆฟื้นพลังเพื่อกลับมาควบคุมจังหวะได้อย่างมั่นคง ถ้ารักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้ นี่อาจจะไม่ใช่แค่ mini bull ค่ะ แต่คือการนับถอยหลังสู่สนามรอบใหม่ของ Ethereum ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกของคริปโตในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี พร้อมกับอัปเดตการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา Stablecoin ก็ได้กลายเป็นเทสลาแห่งโลกการโอนเงินอย่างแท้จริงค่ะ เพราะหลังจากที่สหรัฐผ่านกฎหมายคริปโตในเดือนกรกฎาคม ปริมาณการชำระเงินก็พุ่งทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ ในเดือนสิงหาคมก็ได้เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ และมีแนวโน้มว่าตลอดปีนี้จะทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือตอนนี้ไม่ใช่แค่ผู้ใช้ทั่วไปค่ะที่โอนเงินด้วย Stablecoin อีกต่อไป แต่แม้แต่บริษัทต่างๆเองก็เริ่มที่จะเลี่ยงระบบธนาคารกันแล้วค่ะ เพราะมันทั้งเร็วกว่า ถูกกว่า และไม่ต้องต่อคิวอีกต่อไป ในกระแสนี้ Tether ก็ได้กลายเป็นเสมือน WeChat Pay แห่งการโอนเงินข้ามพรมแดน ถามจริงๆนะคะว่ายังมีใครที่อยากจะคลานผ่านระบบ Swift อีกไหม
เปาโล อาโดอิโน ซี อี โอ ของ Tether ได้เปิดเผยในงาน Plan B Forum ในเมืองลูกาโน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ว่าบริษัทคาดว่าจะมีกำไรแตะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพั พันยี่สิบห้า พร้อมอัตรากำไรสุทธิสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขากล่าวว่าเป็นระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลก อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ระบุชัดเจนว่าตัวเลขดังกล่าวเป็นไปตามมาตรฐานบัญชีของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือไม่ แต่โดนิโอยังได้เสริมว่าแม้ Tether จะทำกำไรได้มหาศาลและไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาเงินทุนจากภายนอก แต่ความสนใจจากนักลงทุนที่มีต่อบริษัทก็ยังคงร้อนแรงและยากที่จะมองข้าม
The first six years, uh, U S D T has been used as the most predominant, uh, asset for cryptocurrency trading. But in two thousand twenty, with the advent of the pandemic and uh, national economies going, uh, down the bin in all the emerging markets, developing countries, the adoption of U S D T as the digital dollar for all the hundreds of millions of people, the billions of people that are called unbanked or underbanked around the world, skyrocketed. So as of today, we have more than four hundred twenty million users across the emerging markets in developing countries, and we are growing at the pace of thirty million new wallets per quarter.
ณ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่าตลาดรวมของ Stablecoin ทั่วโลกอยู่ที่ราว สองแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดคริปโตทั้งหมด โดยที่ USDT ยังคงนำโด่งโดยมูลค่ารวม หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ครองส่วนแบ่งตลาดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย ยู เอส ดี ซี ในอันดับที่สอง ที่มีมูลค่าประมาณ หกหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ส่วนอันดับที่สาม และ สี่ ยังคงสลับกันระหว่าง ยู เอส ดี อี และ ได ซึ่งมีมูลค่าตลาดอยู่ในช่วง สามถึงสี่ พันล้านดอลลาร์ ซึ่งโดยรวมแล้ว USDT และ ยู เอส ดี ซี ยังคงเป็นคู่ผูกขาดที่ไม่มีใครโค่นได้ในโลกของ Stablecoin และในขณะเดียวกัน ตลาดก็กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการแข่งขันที่ทั้งหลากหลายและเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม
ข่าวนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้กับโลกคริปโตเลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีรายงานว่า SoftBank Group และ ARK Invest กำลังเจรจาเพื่อเข้าร่วมในรอบระดมทุนใหม่ของ Tether ซึ่งการประเมินมูลค่าของบริษัทอาจพุ่งสูงถึง ห้าแสนล้านดอลลาร์ และหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง Tether จะกลายเป็น Apple แห่งโลกคริปโตอย่างเต็มตัว และตั้งเพดานใหม่ให้กับวงการธุรกิจเอกชนทั่วโลก แล้วทำไมนักลงทุนถึงตื่นเต้นกันขนาดนี้ เพราะในตอนนี้ Stablecoin ไม่ใช่แค่ของเล่นเก็งกำไรอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันได้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกของระบบการชำระเงิน การชำระหนี้ และการระดมทุนไปแล้ว โดยทั่วโลกและบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างก็เร่งเข้ามามีส่วนร่วม และแม้แต่สถาบันการเงินดั้งเดิมเองก็เริ่มต่อคิวเข้าร่วม พูดให้ตรงกว่านั้นคือนี่ไม่ใช่แค่ฟองสบู่ค่ะ แต่คือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์การเงินโลก ภูมิทัศน์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ และ Stablecoin คือกุญแจหลักของระบบการเงินยุคใหม่ หากตอนนี้คุณยังมองไม่เห็น ก็อาจจะกำลังพลาดคลื่นสร้างความมั่งคั่งโลกต่อไปอยู่ก็ได้ค่ะ เรื่องของ MtGox หรือ มณฑลโกล ถือเป็นคดีปริศนาที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน มันเคยเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลคริปโต ที่ครองสัดส่วนการเทรดทั่วโลกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็กลับถูกแฮ็กและสูญ Bitcoin ไปกว่า แปดแสนห้าหมื่น เหรียญ และล่มสลายได้ชั่วข้ามคืน เหตุการณ์นั้นทำให้ความฝันที่จะรวยของนักลงทุนหลายหมื่นคนพังทลาย และกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งวงการต้องกลับมาทบทวนค่ะ ว่าต้นทุนของการกระจายศูนย์มีราคาเท่าไหร่ และ สิบ ปีให้หลังละครเรื่องนี้เหมือนใกล้จะจบ ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมีการเริ่มต้นกระบวนการชำระคืน โดยมีแผนจะคืน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บี ที ซี และ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บี ซี เอช หรือ Bitcoin Cash แต่เรื่องก็กลับพลิกผันอีกครั้งค่ะ เมื่อโนบุอากิ โคบายาชิ ผู้ดูแลทรัพย์สิน ได้รับอนุมัติจากศาลแขวงโตเกียวให้ขยายเวลาชำระหนี้ออกไปอีกหนึ่งปี จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบหก สำหรับเจ้าหนี้แล้วนี่ไม่ใช่แค่การรอคอยอีกครั้งค่ะ แต่เป็นบททดสอบสุดท้ายของความเชื่อใจที่เหลืออยู่ในอุตสาหกรรมนี้
ในช่วงปลายเดือนตุลาคม โนบุอากิ โคบายาชิ ได้ออกแถลงการณ์ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า การชำระหนี้จะถูกเลื่อนไปอีกหนึ่งปี โดยศาลโตเกียวได้ระบุว่าสาเหตุหลักมาจากที่เจ้าหนี้บางส่วนยังไม่ได้ส่งเอกสารยืนยันตัวตน ข้อมูลบัญชี หรือเอกสารภาษีครบถ้วน ทำให้กระบวนการทั้งหมดต้องหยุดชะงัก ซึ่งจากรายงานล่าสุด มีเจ้าหนี้ที่ลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วเพียงประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางการได้ย้ำว่าเหตุผลของการเคลื่อนไม่ใช่การขาดเงิน แต่เพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการทั้งหมดถูกต้องและปลอดภัย โดยหลังจากนี้ระบบใหม่จะเพิ่มขั้นตอนยืนยันตัวตนแบบดิจิทัล และระบบแจกจ่ายเหรียญหลายสกุล เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจซ้ำหรือความล่าช้าในอนาคต
พูดง่ายๆก็คือวาฬรุ่นเก่าอย่าง MtGox ยังนอนนิ่งอยู่บน Blockchain ค่ะ โดย อาร์คแฮมได้รายงานว่า ตอนนี้ยังถืออยู่กว่า สามหมื่นสี่พัน บี ที ซี และ สามหมื่นแปดพัน บี ซี เอช หรือคิดเป็นมูลค่าราว สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ ข่าวดีคือในรอบนี้พวกเขาไม่คิดจะเทขายหมดในคราวเดียวค่ะ แต่จะทยอยขายแบบ off market หรือนอกตลาด เพื่อเลี่ยงแรงกดดันต่อราคา หมายความว่าเราจะขายช้าๆ อย่าเพิ่งตกใจ แต่ที่น่าสนใจคือเจ้าหนี้บางรายเลือกที่จะขายสิทธิ์หนี้ของตัวเองให้กับสถาบันการเงินค่ะ เพื่อปิดดีลรับเงินก่อนเลย ส่วนตลาดโดยรวมก็ถือว่าเข้าใจดีค่ะ เพราะถึงแม้การเคลื่อนครั้งนี้จะทำให้หลายคนคันไม้คันมืออยากได้เงินคืน แต่ก็ยังดีกว่าตื่นเช้ามาเจอวันที่ MtGox เทขาย ที่อาจจะทำให้ราคา Bitcoin พังลงอีกครั้ง อย่างน้อยตอนนี้ตลาดก็ยังมีโอกาสได้หายใจต่อ หลังจากที่กฎหมาย Genius Act ของสหรัฐถูกบังคับใช้ ก็ได้วางกรอบกติกาชัดเจนสำหรับการกำกับดูแลเหรียญ Stablecoin ค่ะ โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป งานนี้ก็ทำเอาบรรดาสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่บน Wall Street ถึงกับเร่งเครื่องกันเลยค่ะ เพราะกลัวว่าหากช้ากว่าคู่แข่งก็จะทำให้พลาดโอกาส ซึ่งต่างก็เริ่มเดินหน้าพัฒนาโครงการ Stablecoin ของตัวเองกันทั่วหน้า ทั้ง เจ พี Morgan และ Bank of America ก็เริ่มขยับมาศึกษาบริการที่เกี่ยวข้องกับเหรียญ Stablecoin แล้วเช่นกันค่ะ แม้แต่ เจมี่ ดีมอน ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ผู้ที่เคยออกมาวิจารณ์คริปโตอย่างหนัก ก็ยังบอกกับผู้ถือหุ้นว่า ตอนนี้บริษัทกำลังพิจารณาเข้าร่วมพัฒนา Stablecoin ด้วย และท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดนี้ ทาง Citigroup เองก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกันค่ะ กำลังทดลองจับมือกับ Coinbase เพื่อเริ่มต้นความร่วมมือใหม่ในโลกของคริปโตเช่นกัน
ตามรายงานของสำนักงานข่าวบลูมเบิร์กระบุว่า Citigroup ได้บรรลุความร่วมมือกับ Coinbase แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตชื่อดัง โดยในระยะแรกจะมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงระบบโอนเงินระหว่างสกุลเงินดั้งเดิมและคริปโต เพื่อปูทางสู่ระบบการชำระเงินด้วย Stablecoin ในอนาคต และที่น่าสนใจก็คือเมื่อเดือนก่อน Citigroup ได้ปรับเพิ่มประมาณการมูลค่าตลาดของดอลลาร์ดิจิทัลในปี สองพันสามสิบ จากเดิมขึ้นเป็น สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่ามูลค่าปัจจุบันราว สิบสอง เท่า จากราว สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของตลาด Stablecoin อย่างชัดเจน
Citigroup is looking to offer crypto-related services. Now, the bank's C E O did say in last month's earnings call that Citi was considering the issuance of a stablecoin. Now, an executive from the firm says it could go beyond that.
แม้แต่ Citigroup ก็ยังหันมาจับตาเค้กก้อนโตอย่าง Stablecoin แล้วค่ะ ซึ่งก็พูดได้ชัดเจนเลยว่า ธุรกิจคริปโตเริ่มกลายเป็นกระแสหลักอย่างแท้จริงแล้ว สำหรับลูกค้าภาคธุรกิจแล้วนี่ถือเป็นข่าวดีสุดๆค่ะ เพราะการโอนเงินข้ามประเทศจะไม่ต้องรอถึง สาม วัน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมสูง และไม่ต้องกลัวว่าธนาคารปิดแล้วเงินไม่เข้าอีกต่อไปค่ะ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคแห่งอิสรภาพทางการโอนเงินอย่างแท้จริง และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือตอนนี้ภาครัฐก็เริ่มเปิดไฟเขียวให้ Stablecoin อย่างเป็นทางการ ทั้งสหรัฐและฮ่องกงต่างก็เริ่มออกกฎกำกับดูแล แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐเองก็พร้อมที่จะให้ Stablecoin เข้ามาอยู่ในระบบเศรษฐกิจอย่างถูกกฎหมายแล้ว เรียกได้ว่าเส้นทางของ Stablecoin กำลังจะเปลี่ยนจากของเล่นของสายเทคไปสู่สนามการแข่งขันของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่างเต็มตัว แต่ที่น่าจับตายิ่งกว่านั้น คือ Citigroup กับ Coinbase จะเลือกใช้ Stablecoin ตัวไหน ระบบ Clearing จะทำยังไง คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่า พวกเขาจะเล่นหมากนี้กันยังไง กระแส Perpetual เด็กซ์ ในรอบนี้เรียกได้ว่าทะยานขึ้นจริงๆค่ะ รายงานล่าสุดจาก เอช ที เอ็กซ์ Research ระบุว่า เมื่อปีที่แล้วสนามนี้ยังครองตลาดได้เพียง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในปีนี้ก็ได้พุ่งขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวม มียอดการซื้อขายทะลุ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สถาปัตยกรรมแบบ ซี แอล โอ บี หรือ Central Limit Order Book ผสานกับเทคโนโลยี ซี เค หรือ Zero Knowledge กลายเป็นเครื่องเร่งชั้นดี ทำให้ทั้งปริมาณเทรด มูลค่า ที วี แอล และจำนวนผู้ใช้ พุ่งทะลุขึ้นในทุกมิติ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นอุดมคติจนใช้งานจริงไม่ได้ วันนี้ เด็กซ์ กำลังกลายเป็นเครื่องพิมพ์เงินของโลกคริปโตอย่างแท้จริงค่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ โครงการจากเครือข่าย Tron อย่าง SunPerp หรือ SunWukong ได้กลายเป็นม้ามืดตัวใหม่ ที่ได้ใช้แบรนด์ภาษาจีนบวกกับเรื่องราวแบบ DeFi เจาะเข้าสู่เวที Blockchain ในระดับโลกอย่างโดดเด่น ถือเป็นการเปิดศึกวัฒนธรรมครั้งใหญ่ในวงการคริปโตจริงๆค่ะ
SunWukong หรือซุนเพิร์ฟในฐานะ DEX กระแสหลักรายแรกของโลกที่ใช้แบรนด์ภาษาจีน กำลังสร้างปรากฏการณ์โดยข้อได้เปรียบจาก Tron ที่มี USDT หมุนเวียนกว่า แปดหมื่น ล้านเหรียญ พร้อมจุดขายที่ไม่มีค่าแก๊ส บวกกับจับคู่คำสั่งซื้อขายระดับมิลลิวินาที บวกกับผลตอบแทนต่อปี สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผู้ใช้สามารถฝากเหรียญได้โดยที่ไม่ต้องล็อก เล่งถอนได้แบบยืดหยุ่น พร้อมรับผลตอบแทนคงที่ ซึ่งตั้งแต่ที่เปิดตัวเมื่อวันที่ เก้า กันยายน SunWukong ก็ได้ทำยอดเทรดไปกว่า หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ผู้ใช้ลงทะเบียน สองหมื่น ราย และ ที วี แอล ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ โดยที่ไม่ต้องพึ่งแคมเปญจูงใจขนาดใหญ่ จนกลายเป็นหนึ่งในโครงการที่เติบโตเร็วที่สุดในสนาม Perpetual เด็กซ์ โดยที่แพลตฟอร์มนี้ใช้โครงสร้างไฮบริด หรือก็คือจับคู่คำสั่งซื้อขายนอกเชน บวกกับชำระธุรกรรมบนเชน พร้อมลด leverage อัตโนมัติ และกองทุนประกันอิสระทำให้มั่นคงแม้ในเวลาที่ตลาดผันผวนแบบสุดขีด
ตอนนี้สนาม Perpetual Dex แข่งขันกันรุนแรงจนเรียกได้ว่าล้ำขอบเขตไปเลยค่ะ โดยที่ Hyperliquid ได้ใช้เทคโนโลยีล้วนๆต่อสู้กับ Aster พุ่งทะยานบน Binance Ecosystem ส่วน Lighter และ SunWukong หรือ Sunperp เน้นเทคโนโลยี ซี เค ไม่มีค่าธรรมเนียม การรวมระบบนิเวศทำให้เปิดตลาดใหม่หรือ Blue Ocean ขึ้นมา รายงานจาก เอช ที เอ็กซ์ Research ก็ระบุว่า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ค่ะ แต่คือความเร็ว ประสิทธิภาพและการควบคุมต้นทุน ซึ่งSunWukongใช้ Tron Ecosystem เป็นแรงหนุน ทำให้ได้ลูกค้าในต้นทุนต่ำและการเทรดที่ลื่นไหล ทำให้ส่วนแบ่งตลาดและรายได้มีโอกาสพุ่งสูงในอนาคต และถ้าทำตามแนวทางนี้ต่อไป ในช่วง สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ผู้ที่จะเป็นราชาแห่งอนุพันธ์บน Tron มีโอกาสสูงมากค่ะที่จะเป็นมหาเซียนจริงๆ
อีลอน มัสก์ได้ออกโรงอีกครั้ง โดยเขาได้กล่าวว่า Grokipedia เพิ่งเปิดตัวเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง แต่กลับดีกว่า Wikipedia ไปแล้ว และยังได้ทิ้งทวนว่าเวอร์ชันถัดไปจะดีแบบสุดขีด และได้กลิ่นอายแบบเดิมๆ ความมั่นใจแบบเดิมๆ เรียกได้ว่าคำพูดของมัสก์คือตัวอย่างพรีวิวในวงการเทคโนโลยีเลยทีเดียว เหรียญ Stablecoin ของทรัมป์กำลังทำเซอร์ไพรส์อีกครั้ง โดยที่ ยู เอส ดี วัน ได้จับมือกับ Enso เตรียมเปิดสาขาบนหลาย Blockchain พร้อมโชว์ DeFi ข้ามเชนแบบเต็มรูปแบบ ดูเหมือนว่าทรัมป์จะไม่ใช่แค่เข้าใจการเมือง แต่ยังเริ่มเข้าใจเรื่องสภาพคล่องในโลกคริปโตมากขึ้นอีกด้วย MetaMask อัปเกรดแล้ว โดยในตอนนี้ไม่ได้จัดการแค่ Ethereum อีกต่อไป แต่สามารถใช้บัญชีเดียวข้ามหลาย Blockchain ได้เลย ซึ่งทางการยังได้โฆษณาว่าความเร็วในการโหลดสินทรัพย์เร็วขึ้นถึง สามสิบ เท่า จากเดิมที่ MetaMask ต้องเล่นเฉพาะ อี ที เอช แต่ในตอนนี้เจ้า Little Fox ได้กลายเป็นมือโปรข้ามเชนแบบเต็มตัวแล้ว Grayscale มีของใหม่มาอีกแล้ว โดย Sona Trust หรือ จี เอส โอ แอล ได้เปิดให้ซื้อขายบนโบรกเกอร์สหรัฐ โดยที่ผู้ลงทุนซื้อ เอส โอ แอล ยังสามารถนำไปฝากเพื่อรับผลตอบแทน หรือ Staking Yield ได้อีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่านี่คือการรวมกันของการลงทุนคริปโต บวกกับการรองรับจาก Wall Street อย่างลงตัว สำนักงานกลตฮ่องกงกำลังจะติดตั้งเรดาร์ของตัวเอง โดยพวกเขากำลังประมูลระบบใหม่ เพื่อติดตามการซื้อขายสินทรัพย์เสมือนหรือ Virtual Asset โดยเฉพาะสำหรับตรวจจับความผิดปกติและความผันผวน ซึ่งคาดว่าจะเปิดใช้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นหลังจากนี้ความเคลื่อนไหวเล็กๆในตลาดคริปโตก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้ว
และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นที่นำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าในโลกของคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญ พร้อมทั้งรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุน และธุรกิจในระดับโลก ถ้าอยากให้เราเจาะลึกถึงใครหรือธุรกิจไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และถ้าหากคุณเห็นว่าช่องของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยค่ะ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ แล้วพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ